เจ้าบ่าวยกมือหยุดพิธีกลางงานแต่งทั้งห้องช็อกแต่ประโยคเดียวจากเจ้าสาวกลับทำให้ทุกคนเงียบกริบความจริงที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังจะถูกเปิดเผยคุณจะกล้าฟังจนจบหรือไม่เจ้าบ่าวยกเลิกงานแต่งกลางพิธีแต่วินาทีที่เจ้าสาวพูดทำให้ทั้งงานเงียบสนิทเรื่องจริงสุดสะเทือนใจ เสียงดนตรีพิธีแต่งงานดังแผ่วเบา แสงไฟสีทองสะท้อนดอกไม้สีขาวที่เรียงรายทั่วทั้งห้องโถง แขกทุกคนยิ้มแย้ม ไม่มีใครคาดคิดว่าไม่กี่วินาทีต่อจากนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เจ้าบ่าวยืนอยู่หน้าพิธี เหงื่อเย็นไหลซึมที่ขมับ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในอกของตัวเอง มือของเขาสั่นเล็กน้อย ก่อนจะยกขึ้นสูง เป็นสัญญาณให้พิธีหยุด เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้น เจ้าสาวหันมามองเขาด้วยสายตาสับสน ลมหายใจของเธอสะดุด ผมขอยกเลิกงานแต่ง คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาด ทั้งห้องโถงเงียบลงในทันที แขกบางคนอ้าปากค้าง บางคนรีบยกมือปิดปากด้วยความตกใจ เจ้าสาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน มือของเธอเย็นเฉียบ กระดาษในมือสั่นจนเกิดเสียงเบาๆ หัวใจของเธอเจ็บร้าว หูอื้อ ได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง ความทรงจำมากมายผุดขึ้นในเสี้ยววินาที คำสัญญา รอยยิ้ม และความฝันที่กำลังพังทลาย เธอเงยหน้าขึ้น มองหน้าเจ้าบ่าวอย่างชัดเจน ทั้งงานกำลังจับจ้อง ไม่มีใครกล้าขยับ แล้วเจ้าสาวก็พูด เสียงของเธอไม่ดัง แต่ชัดเจน และหนักแน่นเกินกว่าที่ใครคาดคิด ประโยคนั้นทำให้บรรยากาศยิ่งตึงเครียด เหมือนอากาศในห้องถูกดึงออกไปจนหมด สีหน้าของเจ้าบ่าวเปลี่ยนไป ดวงตาของแขกหลายคนเบิกกว้าง บางคนเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ไม่มีเสียงดนตรี ไม่มีเสียงพูด มีเพียงความเงียบที่กดดันทุกหัวใจ และในความเงียบนั้น ความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย แต่ยังไม่มีใครรู้ว่า เมื่อความจริงนั้นถูกพูดออกมา งานแต่งงานนี้ จะจบลงอย่างไรต่อไปเจ้าสาวสูดลมหายใจลึก นิ้วมือของเธอกำแน่น ความเย็นจากพื้นห้องไหลขึ้นมาตามฝ่าเท้า เธอรู้สึกได้ถึงสายตาทุกคู่ที่จับจ้อง เหมือนมีน้ำหนักกดทับอยู่บนบ่า แต่เธอยังคงยืนตรง เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยในตอนแรก ก่อนจะค่อยๆมั่นคงขึ้น คำพูดที่ออกจากปากเธอ ไม่ใช่คำร้องขอ ไม่ใช่คำต่อว่า แต่เป็นความจริงที่ถูกเก็บซ่อนไว้นานเกินไป เจ้าบ่าววกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก หัวใจของเขาหล่นวูบ ภาพบางอย่างย้อนกลับมาในความคิด ค่ำคืนเงียบงัน การตัดสินใจที่เขาพยายามลืม และความลับที่ไม่ควรมีใครรู้ แขกแถวหน้าเริ่มมองหน้ากัน บางคนขมวดคิ้ว บางคนเริ่มเข้าใจบางอย่างจากสีหน้าของทั้งคู่ เจ้าสาวก้าวไปข้างหน้าอีกหนึ่งก้าว ระยะห่างระหว่างเธอกับเจ้าบ่าวใกล้ขึ้น ใกล้พอให้เขาได้ยินเสียงหัวใจของเธอเต้นแรง เธอหยุดพูดชั่วขณะ ปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่ของมัน ความเงียบนั้นค่อยๆแทรกซึมเข้าสู่หัวใจทุกคน น้ำตาเริ่มคลอในดวงตาของเจ้าบ่าว มือที่ยกขึ้นก่อนหน้านี้ค่อยๆลดลง ความมั่นใจที่เคยมีเริ่มสั่นคลอน ไม่มีใครขัดจังหวะ ไม่มีใครกล้าขยับ เพราะทุกคนรู้ว่า สิ่งที่กำลังจะถูกพูดต่อไป อาจเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนไปตลอดกาล เจ้าสาวมองไปรอบห้อง ก่อนจะหันกลับมาที่เขาอีกครั้ง เธออ้าปากจะพูดประโยคถัดไป ประโยคที่อาจไม่มีวันหวนกลับ และในวินาทีนั้นเอง ไม่มีใครรู้ว่า เมื่อความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย ใครกันแน่ จะเป็นคนที่เจ็บปวดที่สุดเจ้าสาวหลับตาลงชั่วครู่ เหมือนรวบรวมเศษเสี้ยวของความกล้า ที่หลงเหลืออยู่ในหัวใจ เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง แววตานั้นไม่ใช่ของหญิงสาวที่กำลังจะแต่งงาน แต่เป็นของคนที่ตัดสินใจเผชิญความจริง เธอเอ่ยต่อ ช้าช้า ชัดเจน ทุกถ้อยคำเหมือนหยดน้ำที่ตกลงบนพื้นเงียบงัน เจ้าบ่าวรู้สึกเหมือนลมหายใจถูกบีบ อกแน่น ปลายนิ้วชา เขาเริ่มเข้าใจว่า เหตุผลที่เขาพยายามหยุดพิธี อาจสายเกินไปแล้ว เสียงสะอื้นเบาๆดังจากมุมหนึ่งของห้อง ใครบางคนเริ่มเช็ดน้ำตา ขณะที่บางคนยังคงนิ่งงัน เหมือนไม่อยากเชื่อในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เจ้าสาวพูดถึงคืนหนึ่ง คืนที่ไม่มีใครอยู่เป็นพยาน คืนที่การตัดสินใจผิดพลาด ได้เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเธอไปตลอดกาล เจ้าบ่าวหลบสายตา ความทรงจำที่เขาพยายามฝังกลบ ค่อยๆโผล่ขึ้นมาอย่างชัดเจน ชัดเจนจนเขาไม่อาจปฏิเสธได้อีก ความเงียบในห้องหนาขึ้น เหมือนอากาศหนักอึ้ง จนแทบหายใจไม่ออก เจ้าสาวหยุดพูดอีกครั้ง มือของเธอสั่น แต่เสียงหัวใจกลับนิ่งสงบอย่างประหลาด เธอมองหน้าเขา รอคำตอบ หรืออาจรอเพียงการยอมรับ ในขณะที่ทุกสายตายังคงจับจ้อง ไม่มีใครรู้ว่า เจ้าบ่าวจะกล้าเอ่ยความจริงออกมาหรือไม่ และไม่มีใครรู้เช่นกันว่า เมื่อคำตอบนั้นถูกพูด งานแต่งงานที่เริ่มต้นด้วยความรัก จะเหลืออะไรให้จดจำ นอกจากความเงียบ และการตัดสินใจครั้งสุดท้าย ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่อึดใจต่อจากนี้ เจ้าบ่าวยืนอยู่นิ่งๆ เหมือนเวลาถูกหยุดไว้ตรงหน้าเขา เสียงหัวใจเต้นดังจนกลบทุกความคิด เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ สบตาเจ้าสาว สายตานั้นเต็มไปด้วยความสับสน และความกลัวที่ไม่อาจซ่อนได้อีก ริมฝีปากของเขาแยกออก แต่ยังไม่มีเสียงใดหลุดออกมา เหมือนคำสารภาพติดค้างอยู่ในลำคอ แขกหลายคนเริ่มรู้สึกอึดอัด บางคนขยับตัวบนเก้าอี้ แต่ก็ยังไม่มีใครกล้าพูด เจ้าสาวเป็นฝ่ายทำลายความเงียบนั้น ด้วยน้ำเสียงที่สงบกว่าที่ใครคาดคิด เธอไม่ได้กล่าวโทษ ไม่ได้ร้องไห้ เธอเพียงพูดถึงความจริง ที่เธอแบกรับเพียงลำพังมานาน ทุกคำพูดของเธอ เหมือนค่อยๆเปิดบาดแผล ที่ถูกปิดซ่อนไว้ใต้รอยยิ้มในอดีต เจ้าบ่าวหลับตาลง ไหล่ของเขาตกลง เหมือนคนที่หมดแรงต่อต้าน เขารู้ดีว่า หากเธอพูดต่อไป บางสิ่งจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ มันไม่ใช่ความเงียบของความตกใจ หากเป็นความเงียบของการรอคอย รอคำยอมรับ รอการตัดสินใจ หรือรอจุดจบของเรื่องราวนี้ เจ้าสาวหยุดพูด มองหน้าเขาเป็นครั้งสุดท้าย แววตานั้นไม่ได้เรียกร้องอะไรอีกแล้ว ในวินาทีนั้นเอง เจ้าบ่าวรู้ว่า ไม่ว่าเขาจะเลือกพูดหรือเลือกเงียบ คำตอบของเขา จะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนในห้องนี้ไปตลอดกาล และก่อนที่เขาจะเอ่ยคำใดออกมา เสียงบางอย่างจากด้านหลังห้อง ก็ดังขึ้นอย่างไม่คาดคิด ทำให้ทุกสายตาหันไปมอง พร้อมกับคำถามใหม่ ที่ไม่มีใครเตรียมใจจะรับมือเสียงนั้นดังชัดขึ้นอีกครั้ง ไม่ดังมาก แต่หนักแน่นพอจะฉีกความเงียบออกเป็นเสียงเสียง ทุกสายตาหันไปทางเดียวกัน หัวใจหลายดวงเต้นแรงโดยไม่ได้นัดหมาย ร่างหนึ่งค่อยๆลุกขึ้นยืนจากแถวหลัง แสงไฟสะท้อนใบหน้าที่เคร่งเครียด สีหน้าบอกชัดว่า เขาไม่ได้ตั้งใจจะเป็นส่วนหนึ่งของพิธีนี้ เจ้าบ่าวเบิกตากว้าง ลมหายใจสะดุด เหมือนเพิ่งเห็นเงาของอดีตที่ไม่อยากเผชิญ เจ้าสาวขมวดคิ้วเล็กน้อย เธอไม่รู้จักคนคนนั้น แต่สัญชาตญาณบอกเธอว่า การปรากฏตัวครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เสียงฝีเท้าก้าวผ่านทางเดินกลางห้อง ทุกก้าวเหมือนเหยียบลงบนความตึงเครียด ที่สะสมมานาน แขกบางคนเริ่มกระซิบ บางคนเริ่มหวาดหวั่น ไม่มีใครกล้าหัวเราะ ไม่มีใครกล้าขัดจังหวะ ชายคนนั้นหยุดยืน ไม่ไกลจากแท่นพิธี สายตาของเขาจับจ้องไปที่เจ้าบ่าวโดยตรง เจ้าบ่าวกำมือแน่น ปลายนิ้วเย็นเฉียบ เขารู้ดีว่า สิ่งที่กำลังจะถูกพูดต่อจากนี้ อาจไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถควบคุมได้อีก เจ้าสาวรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในอากาศ เหมือนพายุที่กำลังก่อตัว ก่อนจะถาโถมลงมา เธอหันไปมองเจ้าบ่าวอีกครั้ง ต้องการคำอธิบาย หรืออย่างน้อย ต้องการความจริงทั้งหมด แต่เจ้าบ่าวยังคงเงียบ ความเงียบนั้น ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะเขากำลังตระหนักว่า เรื่องราวนี้ ไม่ได้มีเพียงสองคนอย่างที่เขาเคยคิด และในขณะที่ชายปริศนากำลังจะเอ่ยปาก ไม่มีใครในห้องนั้นรู้เลยว่า ความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผย จะทำลายใครก่อน ระหว่างอดีตที่ถูกซ่อนไว้ หรืออนาคต ที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ศูนย์ชายปริศนาสูดลมหายใจลึก เหมือนกำลังเตรียมใจ ก่อนจะก้าวข้ามเส้นบางอย่างที่ไม่มีวันย้อนกลับ เสียงในห้องโถงเงียบสนิท เงียบจนได้ยินเสียงผ้าชุดพิธีเสียดสีกันเบาๆ เขาเอ่ยชื่อเจ้าบ่าวออกมา ชัดเจน ไม่ลังเล ชื่อที่ดังขึ้นนั้น ทำให้เจ้าบ่าวสะดุ้ง เหมือนถูกปลุกจากฝันร้าย ที่เขาคิดว่าฝังกลบไปแล้ว ดวงตาของแขกหลายคนเริ่มเปลี่ยน จากความตกใจ เป็นความสงสัย และค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความไม่สบายใจ เจ้าสาวรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นลง หัวใจเต้นช้าลงอย่างผิดปกติ สัญชาตญาณบอกเธอว่า คำพูดถัดไป จะไม่อาจลบเลือนได้ ชายปริศนาพูดถึงเหตุการณ์หนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่เคยถูกบันทึก ไม่เคยถูกพูดถึง แต่มีผลกับชีวิตของใครบางคน มากกว่าที่ทุกคนคาดคิด เจ้าบ่าวส่ายหน้าเบาๆ เหมือนพยายามปฏิเสธ ทั้งที่ริมฝีปากสั่น และแววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เจ้าสาวก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ลมหายใจติดขัด เธอเริ่มเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกัน ช้าช้า เจ็บปวด แต่ชัดเจน แขกบางคนเริ่มลุกขึ้นยืน บางคนยกมือปิดหู ราวกับไม่อยากรับฟังความจริง ที่กำลังถูกเปิดออกทีละชั้น ชายปริศนาหยุดพูด ปล่อยให้ความหมายของคำพูด ลอยค้างอยู่ในอากาศ เขาหันไปมองเจ้าสาว สายตานั้นไม่ได้โกรธ ไม่ได้สะใจ แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดบางอย่าง ในวินาทีนั้น เจ้าสาวเข้าใจทันทีว่า เธอไม่ใช่คนเดียว ที่ถูกหลอกด้วยรอยยิ้มและคำสัญญา เจ้าบ่าวทรุดตัวลงเล็กน้อย เหมือนคนที่แบกรับน้ำหนักมากเกินไป นานเกินไป ไม่มีใครพูดคำว่าให้อภัย ไม่มีใครพูดคำว่าผิด มีเพียงความจริง ที่ยืนอยู่ตรงกลางห้องโถง และในขณะที่ทุกคนรอ ว่าใครจะเป็นคนพูดประโยคถัดไป ไม่มีใครรู้เลยว่า การตัดสินใจครั้งต่อไป จะเป็นจุดจบของความรัก หรือเป็นจุดเริ่มต้นของการเผชิญหน้ากับชีวิต ที่ไม่มีใครในห้องนี้ เตรียมใจจะเดินเข้าไปเผชิญอย่างแท้จริง ความเงียบยืดเยื้อ ยาวนานกว่าที่ใครเคยสัมผัส เหมือนเวลาถูกดึงให้ช้าลงโดยเจตนา เจ้าสาวยืนอยู่นิ่ง ปลายนิ้วเย็นเฉียบ แต่ภายในกลับร้อนรุ่ม ด้วยคำถามที่ไม่มีใครตอบให้เธอได้ เธอมองไปที่ชายปริศนาอีกครั้ง พยายามอ่านความหมายจากแววตานั้น แววตาที่เต็มไปด้วยสิ่งที่พูดไม่หมด เจ้าบ่าวยกมือขึ้นปิดหน้า ไหล่สั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะร้องไห้ แต่เพราะเขากำลังต่อสู้กับความจริง ที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยง แขกทั้งห้องโถงต่างนั่งนิ่ง ไม่มีเสียงตำหนิ ไม่มีเสียงปลอบ ทุกคนรู้ดีว่าคำพูดใดๆในตอนนี้ อาจทำให้แผลลึกลงไปอีก เจ้าสาวสูดลมหายใจยาว เธอรู้สึกถึงกลิ่นดอกไม้ ที่ครั้งหนึ่งเคยแทนความสุข แต่บัดนี้กลับให้ความรู้สึกขมขื่น เธอเอ่ยถามคำถามหนึ่ง น้ำเสียงเรียบ แต่แฝงด้วยแรงสั่นสะเทือน คำถามนั้น ไม่ต้องการคำแก้ตัว ต้องการเพียงความจริงทั้งหมด เจ้าบ่าวเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาแดงก่ำ ริมฝีปากขยับ เหมือนจะพูด แต่ก็ยังลังเล ชายปริศนายืนนิ่ง รอ ไม่เร่ง ไม่ถอย ราวกับรู้ดีว่า การตัดสินใจนี้ ต้องมาจากใครบางคนเพียงคนเดียว อากาศในห้องแน่นขึ้นทุกขณะ เหมือนพายุที่ยังไม่ระเบิด แต่ทุกคนรู้ว่า มันกำลังจะมา และในวินาทีที่เจ้าบ่าวกำลังจะเอ่ยคำตอบ ไม่มีใครรู้เลยว่า คำพูดนั้น จะนำพาความพังทลาย หรือการเริ่มต้นใหม่ ที่เจ็บปวดแต่ซื่อสัตย์ เรื่องราวยังไม่จบ เพราะความจริง เมื่อถูกเปิดเผย ไม่เคยเป็นจุดสิ้นสุด หากแต่เป็นประตูบานแรก ของเส้นทาง ที่ทุกคนในห้องนี้ ต้องเลือกเดินต่อไปด้วยหัวใจของตนเองเจ้าบ่าวค่อยๆเปล่งเสียงออกมาในที่สุด ไม่ดัง ไม่มั่นคง แต่เป็นเสียงของคนที่ยอมรับความจริงแล้ว เขาไม่ได้ปฏิเสธ ไม่ได้แก้ตัว เพียงบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมด ด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแรง เหมือนวางภาระที่แบกมานานลงกับพื้น เจ้าสาวหลับตาฟัง น้ำตาไหลช้าๆไม่ใช่เพราะตกใจอีกต่อไป แต่เพราะเธอเข้าใจทุกอย่างแล้ว ชายปริศนาพยักหน้าเบาๆเหมือนยืนยันว่า สิ่งที่ถูกพูดออกมา คือความจริงทั้งหมด ไม่มีอะไรต้องซ่อนอีก บรรยากาศในห้องค่อยๆคลายตัว ความเงียบไม่อึดอัดเหมือนเดิม แต่กลายเป็นความเงียบของการยอมรับ พิธีไม่ได้ดำเนินต่อ แต่ก็ไม่ได้ถูกทำลาย มันเพียงหยุดอยู่ตรงนั้น เพื่อให้ทุกคนได้มองเห็นความจริง โดยไม่ต้องหลบสายตา เจ้าสาวถอดแหวนออกอย่างช้าๆวางมันลงบนแท่นพิธี ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความสงบ ที่เกิดจากการเลือกตัวเอง เจ้าบ่าวก้มศีรษะ ไม่ใช่เพราะแพ้ แต่เพราะเขาเรียนรู้ ว่าความรักที่แท้จริง ต้องเริ่มจากความซื่อสัตย์ แขกทยอยลุกขึ้น ไม่มีเสียงซุบซิบดังเหมือนก่อน มีเพียงสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และบทเรียนที่ไม่มีใครลืม เมื่อเจ้าสาวก้าวออกจากห้องโถง แสงแดดยามบ่ายส่องกระทบใบหน้า เธอหยุดยืนเพียงครู่ สูดลมหายใจ และก้าวต่อไปข้างหน้า เรื่องราวของวันนั้น อาจไม่จบลงด้วยคำว่าแต่งงาน แต่จบลงด้วยความจริง ที่เปลี่ยนชีวิตของหลายคนไปตลอดกาล และบางที การเริ่มต้นใหม่ อาจไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมใครสักคน แต่อาจเกิดขึ้น ในวินาทีที่เรากล้ายืนอยู่กับความจริง ของหัวใจตนเอง